เรียกได้ว่ากับละครดีๆซิทคอมเป็นต่อนั้นอยู่ในหัวใจคนไทยมานานแสนนานเลยทีเดียวครับ แต่ล่าสุดก็มีดราม่าออกมานะครับว่าละครเป็นต่อทุกวันนี้เริ่มจะเปลี่ยนไปแล้ว แต่ก็อยากให้ทางผู้จัดนั้นทำแบบเดิมจะดีกว่า เพราะตอนนี้ทุกคนก็อยากได้เป็นต่อในแบบฉบับเดิมดีกว่า บางฉากก็อาจจะมีการออกทะเลไป จึงอยากให้การแสดงบทบาทต่างๆ นั้นให้กลับมาเป็นเป็นต่อในฉบับดั้งเดิม บางคนก็บอกว่าแต่ก่อนนี้ติดมากเลยค่ะสำหรับซิทคอมเรื่องนี้เราต้องดูทุกวันเลย ถ้าหากว่าดูรายการสดไม่ได้ ก็กลับมาดูย้อนหลัง และเป็นต่อเรื่องนี้ก็สนุกเหมือนเดิม แต่ทุกวันนี้บางทีอาจจะไม่ค่อยได้มีเวลาดู แต่ยังไงเรื่องนี้ก็สร้างความสุขให้เราเสมอมา เรียกได้ว่าซีรีส์ซิทคอมเป็นต่อก็สร้างรอยยิ้มให้กับคนทำงานมาเหนื่อยๆได้มีความสุขจนถึงทุกวันนี้ครับ